เปิบอ๋อโอเคครับ สวัสดีครับพบกับผมนะฮะแอมเบแลนด์ใน World of Tanks Blitz นะครับ ตอนที่ 2 นะครับผม วันนี้อดเล่นกับท่าน Commander Pencil TH นะ เพราะว่า ผมต้องนั่งทำงานคณิตศาสตร์นะ แต่ อินเทอร์เน็ตได้ลาลับดับไปเวลาฝนตกนะฮะ ฉะนั้น ถ่ายเมื่อตอน สองทุ่มครึ่ง นะ เจิบไม่เกี่ยวสิ โอเค วันนี้ผมจะมาทำอะไร ผมก็ไม่มีอะไรทำ จะแหลกหรือเปล่าเรามาทดสอบกันเฉยๆเอง แค่ว่าเกี่ยวกับเรื่อง frame rate นะ แล้วก็ ตอนที่2แล้วนะ ผมพยายามปรับตามที่ท่าน Commander บอกนะ ก็มาลองดูกันดีกว่าว่าจะได้ผลเป็นยังไงนะ มา เล่นรถถังหนักกันบ้างนะ เพราะที่ผมเล่นรถถังเบา ซึ่งท่านผู้ชมก็อาจจะไม่ได้เห็นนะ เพราะว่าโดนเฮเซอร์เบียดตายนะตั้งแต่รอบแรก แต่อาจจะได้เห็นตอนยังไม่คาดนะครับ ถึงเรื่องของ Fire Power ของมันนะครับ มา เรามาต่อกันที่คันนี้ดีกว่า คันนี้นะครับ เป็ดน้อย จากฝรั่งเศสนะฮะ แต่ว่า มันคือชา B2 นะครับ ซึ่ง ครับ หลายเด้ง ซึ่ง ถูกเยอรมันยึดมานะฮะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะ ช่วงต้นๆนะครับ สงครามโลกที่2นะ ผมกองทัพเยอรมันนั้นได้รับชัยชนะในช่วงต้นสงครามนะ ได้รับชัยชนะอย่างมากเลยนะ เพราะว่า รถถังของเยอรมันครับ ในช่วงนั้นเนี่ยถือว่าทันสมัยมาก แล้วก็ มีประสิทธิภาพมากกว่ารถถังของ ฝ่ายสัมพันธมิตรเยอะครับ โดยเฉพาะรถถังฝรั่งเศส ซึ่งมีรูปทรงที่ค่อนข้างเก่า แล้วก็ ดูสิมันเหมือนไอเนี่ย Mark 1นะ รถถังรุ่นแรกสุดของที่มีปืนใหญ่ติดของอังกฤษนะ ตีนขับแบบรอบคันอย่างนี้นะครับ เอาไว้สำหรับ วิ่งข้ามสนามเพลาะนะ แล้วก็วิ่งข้ามสิ่งกีดขวางได้ดี มาเล่นกันเลยดีกว่า อย่างที่ว่าไว้นะฮะ เสียง เบาหน่อยนะ ผมไม่ค่อยชอบเล่นเสียง โอ้โห เฮเซอร์2คัน จบแล้วชีวิต คันนี้ไม่ค่อยแพ้ใครนะครับ จะมาแพ้เฮเซอร์กับมาดิด้านะฮะ โห แล้วดูทีมแล้วด้วย บอกว่าราชวาเกนใช้ปืนท็อปแล้วเล่นเก่งๆนะจ๊ะ รู้สึกเหมือนช่วงนี้ลายเด้งบ่อยมากเนี่ย เดี๋ยวคงต้องไปปิดการแจ้งเตือนของมันแล้ว เอาไว้คราวหน้า รอบนี้เล่นไปก่อน โอ้โห ถ้าจะเด้งมาขนาดนี้นะครับ แต่เราไปปิดการสงครามไม่ได้ เดี๋ยวเราจบสงครามนี้เมื่อไหร่ไปเลย เหมือนทีมเราจะน่ารักกันมากนะครับ เขาจะทักทายกันก่อนเริ่มเกมโดยการชน เฮเซอร์ เพื่อน ตื่นเพื่อน อย่าหลับไหล เพื่อนครับ อย่า AFK ครับ เรามีงานต้องทำเพื่อน ให้ตายสิ ไป ชา B2 รถถังฝรั่งเศสนะ ถ้าจะรถถังเบาเยอะๆก็ไม่ต้องกลัวนะ แต่ตอนนี้ต้องกลัวละ จะขอเคลื่อนย้ายไปก่อนนะฮะ นะครับผม นายทำอะไรของนายนะเพื่อน โอ้โอ วาเลนไทน์ ให้ขอโทษด้วยเกี่ยวอะไรเนี่ย วาเลนไทน์ พร้อมจะลารับโลกหรือยังลูกทอง โอ้ ดัชวาเกนโอเค กล้าบุกกันมากเลยนะทีมฝ่ายข้าศึกเนี่ยฝ่ายเราก็ ยืนยิ้มต้อนรับอย่างดี คันนี้มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งครับคือมุมกดไม่ค่อยดีนะฮะ แล้วก็ช้ามากด้วยวันนี้ A20 นั่นแหละถอยไปเพื่อนอย่าขึ้นมา เฮ้ยขึ้นมาสิ ลืมไปไฟเดียวกัน โอ้ยผมไม่น่าเป็นหัวหน้าห้องเลย เอาลายนี่ออกไปทีได้ไหมเนี่ยผมต้องรอจบสงครามนี้ก่อนจริงๆสวยแล้วตรงฝั่งนั้นเสียเปรียบผมต้องไปช่วย ไปเร็วทีม คาเฮเซอร์เฮเซอร์ตัวอันตรายโอ้ สวัสดีเพื่อนไม่มีอะไรมากเราคิดผิดนิดหน่อยไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอ้โห กูครับ พี่พาเอ้ย นี่มีทางยิงเฮเซอร์เข้าจากด้านบนเลย ผมว่าผมมีโอกาสตายก่อนเลยนะเพราะผมรีบแลมโบ้มาก น่าจะปล่อยให้เขารับ damage ไปก่อนมันใช้ลูกทอง AP วาเลนไทน์ต้องใช้ APCR Spend my money ช่วยอย่าไลน์มาตอนนี้ได้ไหมเนี่ย ลูกธรรมดายิงไม่เข้าเลยโอ้โหขาดทุนแน่งานนี้ ลาก่อยเพื่อนวาเลน ไม่ลูกทองผมยังเด้งเลยคิดดู ลูกทองยิงไม่เข้า อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยโอ้โอ้ไม่มีอะไรมากไม่มีอย่ายิงโดนนะโอ้ไม่โดนขอบคุณ เฮเซอร์เตรียมตัว มันไม่มีทางยิงมันเข้าเลยครับจากมุมนั้น อันตรายมาก มุมอย่างนี้เฮเซอร์จะเป็น ตัวที่อันตรายสำหรับทีมผมมาก ถ้าไม่บุกตอนนี้เราจะแพ้นะครับ ผมก็จะตายนะถ้าเกิดผมยังอยู่ตรงนี้ต่อนะ ไม่มีทางให้ยิงเข้าเลย ไม่ดีทีมเราก็ค่อยๆตายไปทีละคนอย่างนี้ไม่ได้ผมต้องบุก เอาจริงสิลูกทอง เอ้ยเฮ้ยไม่เอาแน่โอ้ไม่ได้การแล้วเราโดนเราโดนแล้วครับเราโดนแล้วครับ หลัง โอ้โหลุมอย่างนี้ไม่ได้การแล้ว โอ้โหจบฮีแล้วครับผม โอ้เรียบร้อยครับไม่รอด เราไม่มีทางสู้ได้นะครับ เพราะว่าเราโดนเล่นซะขนาดนั้น เรียบร้อยผมขาดทุนย่อยยับแล้วล่ะ ทีมเราฝั่งนู้นรีบไปหน่อย น่าจะรอ เพื่อนนายมั่นใจในเกาะของนายมาก ลาก่อย เออจริงนะทั้งวันเล่นแล้วแพ้อย่างเดียวเลย มีแต่ความทรหดนะฮะ ช่วงนี้ เงินก็ลอยไป เล่นขั้นไหนก็แพ้นะครับช่วงนี้ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน ทีมของผมส่วนใหญ่ก็หายไปเล่นโปเกมอนโกกันหมดนะฮะ แล้วก็ไม่มีใครมาพาทุนกับผม แต่จริงผมก็เล่นอยู่นะ ก็ ไม่ได้ว่างไว้ถ่ายท่านผู้ชมดูสักที ตอนนี้ผมเวล18แล้ว ชื่อผมก็เหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนนะ จริงๆก็เปลี่ยนนะ อันนี้ชื่อเปลี่ยน เฮ้ย หัวร้อน ทำไม ทีมเราถึงได้ทิ้งกันอย่างนี้ มีอะไรเล่นอีก สนใจดูความทรหดของผมไหม ไม่ใช่ เดี๋ยว คือแบบถ้าเกิดว่าไม่เจออะไรที่มันอันตรายอย่างมาติด้าหรือว่าเฮเซอร์นะมันก็น่าจะเอาตัวรอดได้ ลองอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน พระเจ้าจอร์จ ก็ยังมีเฮเซอร์นะฮะ โดยเฉพาะที่ผมกลัวสุดคือเฮเซอร์105นะ เพราะมันเจาะผมเข้า ถึงไม่เข้ามันยัดมาด้วยลูกHE ธรรมดาก็ทำให้ผมบินได้เหมือนกันนะ แต่ผมถึงบอกถ้าจะเล่นรถถัง จะเล่นกันก็ควรจะต้องมีเพื่อนที่ไว้ใจได้นะ เช่นท่านคอมมานเดอร์เพนเซอร์ทีเฮดนะ ครับรู้ครับ เอาไงดีเพื่อน แต่ละคนโอ้โห แล้วชวาเก้นปืนแค่นี้ ไม่เอาไม่ตาม โอ้ เพื่อน เพื่อนเพื่อนครับ ความรู้สึกของผมตอนนี้คือเหมือนอยู่ในสนามเด็กเล่นนะ ไม่ค่อยจะสนุกเท่าไหร่นะทีมไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือกันเท่าไหร่ ก็บอกแล้วคนเก่งๆเขาหนีไปเล่นโปเกมอนโกกันหมดแล้วไม่มีใครช่วยทีมเลย คราวนี้มึงกดไม่ดีไม่ควรขึ้นข้างบนนะแต่ว่าเราจะไปคูลดาวน์แล้วก็ไป ทีแปดแลมโบ้ไม่เอา อย่าไป ปฏิเสธเลย กลับมา มันไม่อยู่ฝั่งเนี้ย โอ้ อยู่นี่ ไปหรือไม่ไป ไปหรือไม่ไปเพื่อน มีเวลาให้คิดเยอะ โอ้โห ไม่เอาดีกว่า คนละที่กันเลย ฉันควรต้องไป อ๋อ ถ้าเกิดสมมติว่าเฮเซอร์อยู่ฝั่งนู้นผมก็ไม่รอดนะ แต่เรื่องการบุกนะ ถ้าไม่บุกเราก็จะอดนะ เฮ้ย 46 เอาจริงดิ มาดิ ยิงเข้าเปล่าเพื่อน แหละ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 ไม่เข้า ไม่เข้า ไม่เข้า แหละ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 ไม่เข้า ตาย ที่เห็นตายเพราะว่าไฟไหม้นะ โอเค ไม่น่ากลัวแล้วมีกำบังให้ด้วย แบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจริงๆตรงนี้ โอ้ 28เรากลัวเฮเซอร์ครับ คอนวีแนนอยู่ฝั่งนู้น ไม่ค่อยจะน่ากลัวเท่าไหร่ ที่น่ากลัวคือเฮเซอร์ ซึ่งอยู่ข้างล่างนี่เอง เฮ้ย ถ้าหันด้านนี้ เสร็จตัว โป่ง อ่ะ ยิงรถถังญี่ปุ่นไม่เข้า ผมยังไม่เห็นว่ามันปืนอะไรนะครับ ถ้าเป็น 7.5 ผมจะโล่งใจมาก สวัสดี อ่ะ โอ้ สุดยอด ชีวิต วันนี้ไม่ใช่วันของผมจริงๆ สวัสดีเพื่อน ยิงเราเข้าไหม โอ้ เข้า กลายเป็นว่าเราก็ยิงเข่าไม่เข้าซะงั้น ไม่เป็นไร เฮเซอร์จะไม่มาทำอะไรก้นผมหรอก ผมมั่นใจ ถึงเวลาตั้งรับ โอ้ ที8จ๋า สวยละ ทีม เมื่อไหร่เราจะโจมตีแล้วเพื่อน เฮ้ย เฮเซอร์ ทางนี้ ทางนี้ ไปไหน ไปไหนเพื่อน ไม่ได้ใส่โหลดไวมา ไม่เอา เฮ้ย ไม่มีอะไร ให้อีกนัดหนึ่ง จุ๊บจุ๊บ ไปละ ไปแล้ว ไม่อยู่ ไม่มีใคร <laughs> ผมนั่งทำ damage อย่างเดียวนะครับ ผมไม่เอา kill มาก เพราะว่าคันนี้ปืนมันไม่ได้รุนแรงนะ แต่เวลาบุกแล้วรถถังญี่ปุ่น เกาะเปเปอร์มาเช่นะ การเล่นที่ดีไม่ควรที่จะแย่ง kill คนอื่นนะ ผมก็ไม่เคยทำนะ ต้องการอะไรอ่ะ หนานักหรือไงแล้วโธ่ชนกันทำไมล่ะ คราวนี้โอเคครับ ผมทำ damage นะฮะ พอดี น่ารักจัง ไม่ต้องละ สวัสดีเพื่อน เราเยอรมันเหมือนกันเรายิงกันทำไม เปาะ ทำอะไรอะ เปาะ เอาคิวไปนั่นแหละ คราวนี้ทีมดีครับคราวตะกี้นี้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าเรา เสียเปรียบรุนแรงนะคราวนี้โอเค โอ้ ผมนี่คิดถึง Commander Panzer TH เลย แหม โอ้ damage ไม่ถึงพัน โอ้โหเราสู้เขาไม่ได้เลย ช่างเถอะไม่เป็นไรเราเล่นชิวๆไว้ก่อนเย็นนี้หลังจากที่ แพ้มาเยอะเกินไปละโชคดีครับท่านผู้ชม จริงๆแล้วผมสามารถที่จะรีวิวรถถังได้นะแต่ผมคิดว่าอาจจะไปเปิดอีก channel หนึ่งมากกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะได้ลง Minecraft ของผมต่อไปนะอย่างที่ผม ได้คิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะผมว่าคลิปนี้ยังไม่ lag นะครับผมถ้า lag ผมก็จะลงอยู่ดีละ เดี๋ยวขอหาวิธี setting ให้ดีกว่านี้หน่อย เดี๋ยวว่างๆจะรีวิวนะ หลายคันมาก เย้แล้วรู้อยู่แล้วว่าเราจะพาทุนกับใคร ครับก็โชคดีครับผม